ครับตามติดชีวิตยายนะครับ กับพังแสงเดือน family นะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มาดูยายเหมือนเดิมครับ หลังจากไปเกี่ยวหญ้ามานะครับ จับไปถือต้นใหญ่ด้วยเนาะ
อืม
วันนี้ก็มาเอาสับปะรดไปให้คุณยายกันนะครับ
ดูครับโอ้โห ไม่ง่ายนะครับ พันสับปะรดครับ จะใช้ของง่ายนะครับ <laughs> โอ้โห
ผมก็เป็นคะแนนที่ แม่แม่พี่พี่มอบให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น เติมน้ำมันรถนะครับ เติมน้ำมันรถ มาเอาสับปะรดไปให้คุณยายแสงเดือนนะครับ นี่นะครับผม ขอบคุณทุกคะแนนนะครับ ที่อุดหนุนผลไม้ร้านยายแสงเดือนนะครับ คะแนนที่ได้นะครับก็ แบ่งปันมาเติมน้ำมันรถนะครับ เติมน้ำมันรถ มาเอาต้นต้นสับปะรดนะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้านะครับ ไปให้คุณยายแสงเดือนกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ยายแสงเดือนด้วยครับผม ขอให้มีความสุขครับผม สวัสดีครับ